สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับสลับในคลิปนี้สูตรนี้เข้าไป2งวดติดๆแล้วนะฮะเข้าไปตรงๆด้วยนะครับเนาะเป็นสูตร 6 ชุด สูตรเก่าสูตรเดิมเลยนะฮะแล้วก็ มาแล้วนะครับเข้ามาแล้วนะครับสูตร 22 เริ่มมาเข้าแล้วนะครับเนาะก็มา ติดตามกันนะหรือใครเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนชุดสรุปนี่ชุดสรุปนี่ฟันให้3ตัวแตกนะครับเข้า3ตัวอีกแล้วเนาะเจาะ50เข้า50ด้วยนะครับเนาะรอในชุดสรุปแล้วกันนะครับก็รู้สึกว่าวันศุกร์เข้า2ศุกร์ติดๆแล้วนะฮะเข้า3ตัวนะครับก็นี่แหละนะครับสูตรหวยนะมีเข้ามีหลุดนะฮะเข้าบางหลุดบางสลับปรับปรุงกันไปแล้วกันนะหรือท่านไหนอยากได้ในสูตรใหม่รู้สึกว่าจะมีสูตร3ตัวอยู่เนาะในงวดนี้สูตรใหม่นะครับที่คำนวณได้นะครับ905059แล้วแหละนะรอติดตามแล้วกันนะครับมาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยเข้ามา2งวดติดๆแล้วนะครับซึ่งก็นั่นแหละนะครับมันก็ชนกันกับในสูตร3ชุดนะครับในหลักหน่วยเนี่ยถ้าชนกันเนี่ย มีโอกาสมาเลขเด่นนะครับงวดที่แล้วชนในที่ใน890 890 ก็มาทั้ง9ทั้ง0เลยนะครับก็มาจับคู่เข้าในสูตรตรงนี้นะครับมาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะฮะ6ชุดเท่านั้นนะครับเป็นสูตรเก่าสูตรเดิมใครที่เห็นสูตรนี้ ช่วยคอมเมนต์มายืนยันกันหน่อยนะฮะว่าผมลงให้ก่อนหวยออกนะครับเข้าก็ว่ากันไปตามเข้านะหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดแล้วกันนะครับเนาะ สูตรมันหลุดที่ว่าเขาได้ยังไงนะครับเนาะ <laughs> สูตรไหนไม่เข้าก็เก็บไว้นะครับนะสูตรไหนเข้าก็เอามาใช้ต่อนะครับเนาะ นั่นแหละนะก็เข้าไปในที่ใน09นะฮะตรงๆเลยมาตรงๆ2งวดติดๆนะครับแถมยังมาออกล่าง2งวดติดๆเลย ก็หวังว่าจะเข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับ6ชุดเท่านั้นนะฮะมาดูนะครับขั้นตอนของในสูตรนี้กันนะ6ชุดสูตรนี้ ก็เอาผลในงวดที่แล้วมานะครับ300 905นะครับหาในหลัก10หลัก10ก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่3หลักหมื่นคูณ2นะครับ3 3เป็น9นะ0คูณอะไรเป็น0ก็ได้9ในตัวแรกในหลัก10ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะก็นำในหลักพันนะครับคูณด้วย9หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่2 0คูณ9ได้0นะครับ5 2เป็น10จับบวกกันได้0หลัก10 9กับ0นะครับสลับในหลักหน่วย หลักหน่วยเนี่ยฮะก็จะเอาในที่ ในหลักหมื่นครับคูณด้วย3หลักพันคูณ2กับ5แค่นี้เลยนะครับแล้วก็จะเพิ่ม เพิ่มแล้วก็ลดนะ0คูณอะไรเป็น0 0อะไรเป็น0ก็ได้0นะก็เป็น0เพิ่มแต้มลดแต้ม ได้901นะฮะ ได้901สำหรับนะครับในที่ในหลัก10 90นะหลัก10หลักหน่วยเป็น901 90 901นะครับอ่ะจับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ในนะครับ99ว่ามันเป็นออกตัว9ดิ99 90 91 09 00แล้วก็01นะครับ6ชุดเท่านั้นเลยนะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตร3ชุดนะครับลองดูว่าหลักหน่วยนี่มันจะชนกันไหมนะครับเพราะว่าในงวดที่แล้วหลักหน่วยชนกันนี่มาเลขเด่นเลขวิ่งบ่อยนะครับเนาะหาในหลัก10เลขเด่นตัวเดียวนะครับก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วย9กับ5หลักพันคูณ9กับ5นะครับแล้วก็หลัก10นี่จะคูณด้วย5นะครับ มีบวกไหม ไม่มีนะฮะ3 9เป็น27 3 5เป็น15 0คูณอะไรเป็น0 0คูณ5เป็น0จะบวกกัน7บวกกันกับ5เป็น12นะก็ได้2เลขวิ่งตัวเดียวเลยนะครับสลับในที่หลัก10หลักหน่วยนะครับก็นำในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่8หลักหมื่นคูณ9นะครับหลักพันคูณ2หลักพันคูณ9กับ5มีบวกไหมมีบวกไหมไม่มีนะครับก็38นะครับ83เป็น24นะ0คูณเลยเป็น0เป็น0นะครับจับบวกกันก็จะได้4นะก็สูตรบวกเพิ่ม เป็น4 5 6อ่ะก็เท่าที่ดูแล้วหลักหน่วยไม่ชนกันเลยนะกับในสูตรเมื่อกี้ หลัก10นะครับก็จะเป็นในที่ใน2นะครับ หลักหน่วยเป็น4 5 6อ่ะถึงจะตัวเจาะไม่เข้านี่ส่วนนี้เนี่ยก็หลักหน่วยนะครับก็มาเลขเด่นเลขวิ่งบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ เหมือนในงวดก่อนเนี่ยที่ เจาะไม่เข้านะก็ยังมาที่ใน9แล้วก็0เนี่ยครั้งก่อนก็นะครับ7 8 9นี่ก็มา7เนี่ย ส่วนมากก็มาล่างนะครับมาล่าง หลังๆนี่มาล่าง4งวดเลย4 5 6ก็ติดไว้ล่างแล้วกันนะครับหรือถ้าจับคู่ไม่เข้าก็นี่ อาจจะเอา4 5 6มาจับกันกับ901ก็ได้นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับทั้ง2สูตรต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรนะครับ2122มาแล้วนะฮะถ้าได้เข้านี่เข้าต่อเนื่องนะครับนี่ ถ้าได้เข้านี่เข้าต่อเนื่องนะครับ0905นะครับก็มา09นะครับ06นะเกือบแล้วนะฮะเกือบเข้าทั้ง2สูตรแล้วนะครับสถิติในทั้ง2สูตรเลย ในสูตร2122ในสูตร21นะครับ ก็ถึงจะไม่เข้านะครับสูตรเนี้ยนะครับมันก็ยังมาในเลขเด่นเลขวิ่งอยู่นะครับนี่ก็มา9มา0นะครับ สูตร22ก็เหมือนกันนะครับ300 905นะครับแต่สูตรนี้นี่จับคู่เข้านะครับในที่ใน90นะครับมาในที่ในล่างเนาะ มาดูในทั้ง2สูตรแล้วกันนะฮะสลับในล่าสุดนะครับเนาะ2สูตรเลยสูตร2 1นะครับแล้วก็2 2นะฮะมาดูในที่ในสูตร2 1กันก่อนเลยนะครับสูตร ในสูตรเดิมสูตรเก่าสูตรเดิมเลยนะก็จะนำในที่หลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9นะครับหลัก10คูณ2หลักหน่วยคูณ2 0คูณอะไรเป็น0 0คูณ2เป็น0 2 5เป็น10ก็จะเป็น0เพิ่มแต้ม หลักหน่วยนะฮะก็จะนำในหลักแสนคูณด้วย9นะครับตัวเดียว3 9เป็น27ก็นำ7ไปเพิ่มแต้ม ลดแต้มนะครับสลับในสูตร2 1นะฮะในล่าสุดก็จะได้นะครับในหลัก10เป็น0กับ1หลักหน่วยเป็น5 6 7แล้วก็8นะครับ ส่วนต่อไปนะก็จะเป็นในที่ในสูตร2 2นะฮะมี2 1ก็ต้องมี2 2หาในหลัก10นะครับก็จะนำในหลักแสนคูณเลขคงที่8หมื่นคูณ9นะครับหลักหน่วยก็จะคูณ3 8 3เป็น24นะครับ5 3เป็น15นะครับ4บวกกับ5เป็น9เพิ่มแต้มเป็น0หลักหน่วยนะครับก็จะนำในหลักแสนนะคูณด้วย3หลักพันแล้วก็หลักหน่วย3 3เป็น9นะ0คูณ7ได้0 8 5 40เป็น0ก็ได้9นะครับ8 7 6ลดแต้ม นะครับสลับในสูตรนะฮะ2 2นะในที่ในหลัก10นี่ก็จะเป็นในที่ใน9กับ0นะครับ หลักหน่วยเป็น9 8 7 6นะครับทั้ง2สูตรนะครับมีหลักหน่วยชนกันไหมนะฮะหลักหน่วยชนกันในที่6 7 8นะ6 7 8ก็แสดงว่างวดนี้มีแน่ๆนอนนะฮะ6 7 8เพราะว่าหลายๆงวดถ้ามันชนกันแบบนี้ เลขเด่นมาบ่อยนะฮะ นะเข้าเยอะเข้าเยอะนะครับถ้ามันชนกันในหลักหน่วยจับคู่นะฮะสลับในทั้ง2สูตรเลยนะครับก็จะเป็นในที่ ในสูตร2 1ก่อนเนาะเป็น0 5 0 6 0 7 0 8 1 5 1 6 1 7แล้วก็18สูตร2 2นะครับก็จะเป็นที่ใน9 9 9 8 9 7 9 6 09นะครับ08 07เนาะแล้วก็06นะครับทั้ง2สูตรเลยนะฮะ มีชนไหมก็มีชนกันในที่ใน06นะครับ06เลข06ใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะ06 07นะ ชนกัน2ชุดนี้นะครับเนี่ยในครั้งก่อนก็ชนกันก็มานะครับล่าสุดชนกัน2คู่นี้ นะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเข้าแล้วกันนะครับในสูตร21แล้วก็22นะครับแล้วก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในสูตร3คู่นะ3คู่3ชุดนะครับแล้วก็ในสูตรนี้นะครับสูตร6ชุดเนี่ยก็เข้ามา2งวดติดๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในที่เนี่ย76ตรงๆ09ตรงๆนะครับหรือท่านไหนเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนรอติดตามนะครับสำหรับในชุดสรุปแล้วกันนะครับในโค้งสุดท้ายคัดเน้นๆเข้า3ตัวนะครับหลายๆท่านก็ถูกกันอีกแล้วเพราะว่าศุกร์ที่แล้วก็เข้า3ตัวนะศุกร์ล่าสุดก็เข้า3ตัวนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับหรือใครอยากได้ในสูตรไหนไหมก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะฮะข้างล่างใต้คลิปกันได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ